เมื่อสักครู่นี้ก็คือคุณศิริกัญญาตันสกุล
ไม่ติดนะคะที่จะเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่อะค่ะ
คือ ก็ไม่มีใครแล้วอ่ะพี่ปู
มีอีกเยอะแยะเขาไม่เอาเธอหรอกศิริกัญญาฉันบอกเลยธนาธรเขามีเพื่อนเขาเยอะแยะ
ใครอ่ะ เช่นใครคะ
เขาเตรียมไว้แล้วเป็นนักธุรกิจคนหนึ่ง ประวัติดีใช่แหละ
แล้วนักธุรกิจคนนั้นยอมมา
ยอมสิคะ
เหรอคะ
อืม แล้วเสียงก็ไม่ง้องแง้งง้องแง้งแบบศิริกัญญาด้วยสิ่งที่ศิริกัญญาต้องแก้ไขเป็นสิ่งแรกคือน้ำเสียง
อืมอืม
น้ำเสียงของหนูเนี่ยไม่มี power
อืม
หนูไปตะโกนแบบว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีไม่ไหวนะฮะ
ไม่ค่ะอันนั้นคู่แข่งหนูค่ะ
เออหนูอาจจะมีสติปัญญามากกว่าคู่แข่งแต่
<laughs>
power ของเสียงเนี่ยมันทำให้ความน่าเชื่อถือหรือความเข้มแข็งของข้อมูลของศิริกัญญาเนี่ย
อืม อือหือ
เบาลง
อืมอืม
พรรคควรจะหา voice trainer ให้แก่ศิริกัญญา
ค่ะ
เขามีสถาบันอยู่แล้วนี่ในพรรคอะ
ค่ะ
สถาบันของเขาเนี่ยเตรียมข้อมูลข้อมูลเตรียมการอภิปรายและแจกบทให้เหมาะกับคนจนในที่สุดพรรคเพื่อไทยก็ทำบ้าง
อ่า
พรรคอื่นๆยังเงียบอยู่ยังด้นเป็นลูกทุ่งด้นสดอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นดูจุดอ่อนของศิริกัญญาแม้ว่าใจเธอจะพร้อม
อืม
ศิริกัญญาตันสกุลซึ่งจะไม่ถูกตัดสิทธิ์ถ้าหากพรรคก้าวไกลถูกยุบ
ค่ะ
ก็จะมีหลายคนรอดนะฮะศิริกัญญารอดรังสิมันต์โรม
รอด
ไอติมพริษฐ์วัชรศิลป์
ค่ะ
วิโรจน์ลักขณาอดิเลือกนะครับ
<laughs> แต่ที่พี่ปูเอ่ยชื่อมาทั้งหมดเนี่ยยังต้องไปลุ้นในชั้นปปชอีก
จ้า
ครั้งหนึ่งเพราะเหล่านี้เขาก็ร่วมลงชื่อแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองด้วย
อืม
โดนยื่นเรื่องจริยธรรมค่ะ
ใช่ในความเห็นผมเนี่ย
ค่ะ
ศิริกัญญายังไม่ถึงขั้นที่ธนาธรจะใช้เป็นหัวหน้าพรรคแต่จะใช้เป็นซุปตา
อืม อืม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 
ทางเศรษฐกิจเพราะหัวหน้าพรรคเนี่ยมันจะต้องมีอะไรมากกว่านั้น
ค่ะ
ความเป็นผู้นำแล้วก็คาริสมา
เออกำลังจะพูดคำนี้
คาริสมาคือความเย้ายวน
เนี่ยอย่างคุณพิธาเนี่ยองค์ประกอบครบนะ
ครับ
องค์ประกอบครบในภาพลักษณ์
ยกเว้นว่าชอบแต่งเรื่อง
เออยกเว้นแต่เรื่องคอนเทนต์น่ะ
เออ
คอนเทนต์คุณพิธาไม่ได้สาระคุณพิธาไม่ได้แต่ภาพมันได้
เออ คอนเทนต์ล่าสุดก็คือ ชุดกีฬาเนี่ยทำไมไม่ใช้
ของไทยของคนไทย
ของไทย ไอ้หอก
แล้วแกนสปอร์ตนี่ของหม่องใด ของหม่องใดหรือ
<laughs> แกนสปอต <laughs> ก็ชื่อฝรั่งอ่ะฉันจะไม่รู้เหรอ
อ๋อ งงไปหมด ค่ะ
ทำไมไม่ชื่อบริษัทกีฬาที่ยิ่งใหญ่ล่ะ
แต่จะว่าไปตอนที่เขาไปตัดชุดขาวรออ่ะเขาไปกันที่ร้านทรงสมัยนะจ๊ะ
เออ
อ่าตอนนั้นเนี่ยเขาก็สนับสนุนไทย
คือทรงสมัยเนี่ยที่ตัดไอ้ชุดไทยให้โอลิมปิกด้วยเนี่ย
อ่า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 
เขาเป็นร้านที่ชำนาญการด้านชุดฟอร์ม
ค่ะ
ชุดทางการอยู่แล้ว
ชุดทางการชุดทางการ
เพราะนั้นชุดสูทชุดซาฟารีชุดขาวอะไรเนี่ยบรรดานักการเมืองและข้าราชการเขาจะไปตัดกันที่ทรงสมัยเพราะทรงสมัยเขามืออาชีพจริงๆนะฮะ
ค่ะ
และเรื่องพัตตบองพัตตแบงของเธอล่ะ
อืม
ฮะมันเธอเธอพร้อมยกเว้นแต่งเรื่อง นะแต่ศิริกัญญาขาดคาริสมา เวลาในวงการบันเทิงตอนนี้พรรคก้าวไกลทำงานการเมืองเหมือนวงการบันเทิง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่จะขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยต้องเป็นผู้ชาย
อืม
เพราะผู้ชายได้คะแนนหมดทั้งจากผู้ชายด้วยกันจากผู้หญิงและก็จาก
ใช
แอล จีบี
่
ที คิว บวก plus ทั้งหลาย
ใช่
นี่คือวิธีการง่าย
ดูตั้งแต่คุณธนาธรก็ได้
ๆครับ
คุณธนาธรเนี่ยวลีเด็ดเขาก็คือ ฟ้ารักพ่อ
น่ารักพ่อ
เพราะว่า เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนที่คุณพิธาคุณคุณธนากธนาธรแล้วก็คุณชัยธวัฒน์เนี่ยไปงานบอลที่ธรรมศาสตร์แล้วก็มีกลุ่ม
อืม อืม
แอล จี บี ที คิว ตะโกนขึ้นมาฟ้ารักพ่อค่ะ
แล้วก็ยิ้มหน้าบาน
แล้วก็ยิ้มเลยตั้งแต่นั้นมาก็เลยเรียกคุณธนาธรว่าฟ้ารักพ่อพอพ่อโดนตัดสิทธิ์ไปก็เป็นคุณพิธาก็เป็นส้ม
อ่า เป็นแดดดี
ส้มรักพ่ออ่าก็เป็นส้มรักพ่อพ่อก็รักส้มจ้าอ่า
เออ พอจากฟ้ารักพ่อแดดดีแล้วก็มาเป็นลุงคนหนึ่ง
อืม แรง
ซึ่งไม่มีคาริสม่าเช่นเดียวกัน
ไม่ไม่ได้จริงๆอะเนาะ
แต่ว่าคือตัวตายตัวแทนของธนาธร
อืม อืมอืมอืม
รักษาการไปก่อนก็คือลุงชัยธวัฒน์
ใช่ ใช่
นะครับมันลุงชัยธวัฒน์จึงต้องใช้ปิยบุตรไงรอบนี้
อืมอืม
เพราะใช้พิธามาสองรอบแล้วในการแถลงโต้กสารแล้วพอลุงแถลงเองก็ไม่
ค่ะ
work
ค่ะ
เพราะคอนเทนต์ลุงไปซ้ำกับคอนเทนต์พิธาไง
ค่ะ
และลุงไม่มี charisma เลยไง
อืมอืม
มันก็เลยไม่มีอะไรกระเตื้องขึ้นมา
อืม
ก็เลยต้องไปเอาอาจารย์ใหญ่ลุกขึ้นมาจากเตียง
อาจารย์ใหญ่
เออที่ดองไว้อะ
ค่ะ
เอาขึ้นมาใช้งานซะ
อืม
ไหนๆมันก็ปากดีนักมันชอบยุ่งวุ่นวายกับพรรคเหลือเกินก็ใช้งานมันซะเลยถ้าศาลท่านว่าอะไรก็จะได้จัดการที่ตัวอาจารย์ใหญ่ปิยบุตรแสงกนกกุลนี้นะครับศิริกัญญาตันสกุลก็บอกว่าถ้าพรรคถูกตัดสิทธิ์นะ
อืม ค่ะ
ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเรามีการเตรียมความพร้อมไว้เป็นอย่างดีเนื่องจากครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกการเตรียมความพร้อมก็จะยิ่งพร้อมกว่าเดิม
อืม
นักข่าวก็เลยถามว่าแล้วพร้อมจะเป็นหัวหน้าพรรคเลยไหมล่ะจะได้สู้กับแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจะได้กลายเป็นการต่อสู้กันด้วยพลังหญิงศิริกัญญาบอกว่าถ้าท้ายที่สุดพรรคตัดสินใจเสนอชื่อดิฉันและมีสมาชิกพร้อมจะเลือกการที่ณวันนี้ประเทศไทยมีผู้นำพรรคการเมืองที่เป็นผู้หญิงมากขึ้นคิดว่าน่าจะเป็นมิติใหม่ที่ดีนอกจากเป็นตัวแทนของประชาชนทุกฝั่งทุกเพศทุกวัยเราก็จะยิ่งมีมุมมองใหม่ๆต่อการเมืองที่อาจแตกต่างจากที่ผ่านมาที่ผู้นำทางการเมืองเป็นผู้ชายเป็นส่วนใหญ่เราก็คิดว่าจะสร้างมิติใหม่ให้แก่การเมืองไทยได้นักข่าวก็เห็นวกไปวนมาชักแม่น้ำทั้งห้า
อืมอืม
เลยถามให้กระชับขึ้นว่าตกลงไม่ติดใช่ไหมถ้าจะเป็นหัวหน้าพรรคน่ะ เธอก็บอกว่าค่ะ แล้วแต่ทางพรรคค่ะ
แค่นี้เอง
ค่ะตอบอย่างนี้ซะตั้งแต่ต้นก็จบแล้วค่ะ ประเด็นมันเป็นอย่างนี้ศิริกัญญาเธอจะเอาอุ๊งอิ๊งเป็นมาตรฐานไม่ได้เพราะอุ๊งอิ๊งเขาเป็นผู้สืบสันดานพ่อเขาเพราะอุ๊งอิ๊งเขานามสกุลชินวัตร
อ่าอ่า
รอให้เธอนามสกุลจึงรุ่งเรืองกิจก่อนแล้วเธอค่อยแสดงตนเช่นนั้นนะจ๊ะ เธอยังไม่ได้จ้ะเธอเป็นแค่พนักงานบริษัทของจึงรุ่งเรืองกิจเขาส่วนยายคุณหนูอุ๊งอิ๊งนั้นเขาเป็นประธานบริษัทที่ทำงานต่อจากพ่อในนามโดยที่พ่อยังทำงานอยู่ยายนี่ก็เป็นนอมินีนะคะไม่ใช่ว่าการเมืองมันผลักดันผู้หญิงขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคหรอกค่ะ
อืม
อันนั้นเรียกว่าขี้ข้าในบริษัทจำยอมค่ะทำอย่างอื่นไม่ได้ค่ะแต่ศิริกัญญาเนี่ยมีเกรดกว่าอุ๊งอิ๊งค่ะแต่ในความเห็นของพี่ศิริกัญญาก็ยังไม่ถึงขั้นที่ธนาธรจะใช้เป็นหัวหน้าพรรคแน่นอนจ้ะ
อืมอืม
นะจ๊ะ ไม่ใช่จ้ะเชื่อพี่เถอะ หนูไม่ติดแต่ธนาธรเขาติดแหละนะ
อ้าว
<laughs>
อย่างนี้ก็มีคนครอบงำพรรคเหรอคะ
ก็มีหมดสิ คือตอนนี้เขากำลังพูดถึงว่า
ไม่มี
พรรคเพื่อไทยมีทักษิณพรรคก้าวไกลมีธนาธร พรรคพลังพรรค ภูมิใจไทยมีเนวินนะเขาไม่เรียกว่าครอบงำเขาเรียกว่าผู้มีบารมี
พรรคไหน อ่าเนวินอ่า อ๋ออ๋อ รัก ที่เขาจะสู้กันหลังฉาก
อ่า เอาพูดเรื่องประเด็นนี้ก็ดีแล้วฉันก็พาออกนอกเรื่องทันที
มีอะไรคะ
สามพรรคนี้ไม่มีอะไร exclusive แค่ <laughs> จะวิเคราะห์ว่าในบรรดาผู้บงการทั้งสามพรรคนี้
อืม
ทักษิณโฉงฉางที่สุด
ค่ะ
ทักษิณไม่ยำเกรงไม่เกรงใจไม่เกรงกลัวใดๆทั้งสิ้นทักษิณเป็นอีกคนหนึ่งที่ต้องไปเรียนรู้คำว่ามารยาท ขณะที่ผู้เล่น เศรษฐาก็ดูโง่ที่สุดในบรรดาสามตัวละครที่มีผู้บงการอยู่ข้างหลัง
อืมอืมอืม
ถูกไหม
ค่ะ
ไม่มีโอกาสเป็นตัวของตัวเองไม่สามารถคิดอะไรได้เองไม่สามารถทำอะไรได้เองราคาแกจึงถูกที่สุดทั้งทั้งที่แกได้ตำแหน่งดีที่สุดคือเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม อืม
แต่เพราะทักษิณทำให้เศรษฐากระจอกอยู่ทุกวินาทีและคนในพรรคเพื่อไทยเองก็ยิ่งทำให้เศรษฐากระจอกเพราะเขาไม่เคยยืนมือกุมไข่ต่อหน้าเศรษฐาเลยแต่ยืนมือกุมไข่ต่อหน้าอุ๊งอิ๊งและพ่อซึ่งเป็นต้นทางของสันดานและ ดี เอ็น เอ